สวัสดีทุกคนวันนี้กับเพชรสิมาไทยมาสง่าาสงพระนโมหดพระนรินบุญปีใหม่ลาวเด้อเนาะตอนฮาปีใหม่โคโซงหาพุกสี่เนาะสองพันกงกับสองพันสเสวิตเด้อเนาะพี่ทุกคนเนาะอยู่ในวัดเนาะบรรยากาศกับคนยังมาไลยวันไ,ไนี้เนาะอีกสองสามมือต่อหน้าคนล้ายหลายเนาะแล้วสิพามาเบิง่งบรรยากาศไปในวัดเนาะ ไปเบิ่งกันเลยไปบรรยากาศภายในวัดเนาะคนมาส่งพระก็ยังบ่ทันได้หลายบ่ไหนเนาะยังบ่ทันได้คึกคืนบรรยากาศบุญปีใหม่ลาวตอนฮับปีใหม่เนาะพศ .2564 บรรยากาศภายในวัดคนยังบ่ทันได้หลายเนาะยังบ่ทันได้คึกคืนมื้ออื่นมื้อฮือเนาะกดลายเนาะมากับเอื้อยเนาะ lại con nó vắt cái bộ nhảy nó vặt nồi bộ nhảy vào đây vặt cái này นี่ก็เสรได้กส็สิกับแล้วเนาะส่งพระเรียบร้อยแล้วเนาะตอนส่งพระเพื่อนนะให้บอเนาะห,หดนามพระเนาะหดนามพระ